ผู้อื่นอาจจะซื้อทองให้ผู้อื่นอาจจะซื้อแบบของแพงๆให้อายก็มีนี่ล่ะ กระทะครับผมมาอีหล่ะ
แม่นหยังอีกนี่แม่นหยังอีกล่ะนี่
ครับ ของขวัญวันเกิดย้อนหลังให้น้องครับหักแพงแห้งคันอยากเป็นสาวแม่นบ่อ่าอยากเป็นสาวต้องตั้งกระทะเป็นปั๊บนะครับมาที่นี่ อีหล่าก็ต้องมีตะหลิวไอ้ซื้อไปตั้งแต่มือพุ่นละไอ้เว้าเพิ่นว่าแต่ผมเว้าเล่นเลยครับ
อาดของขวัญวันเกิดย้อนหลัง
เหลือแต่ไข่มันเก็บไว้ในรถบ่ได้เนี่ยตะหลิวก็มีนะครับไอ้ก็เตรียมพร้อมให้น้องพร้อมนี่น้ำมันไอ้ก็มีน้ำมันเผือกไอ้ก็มีให้
เอาแต่สิวาเนาะ
ครับผม ของขวัญวันเกิดย้อนหลังอีหลีนี่ไอ้เตรียมมาให้อีหลีเอาคันบ่เอานี่กะกะขายต่อแม่เพิ่นแม่เพิ่นอาจจะซื้อต่ออยู่
เสร็จว่าเอากระแรงน้ำใจผู้ให้มาแมันบ่
เออแม่นครับเอารับไว้แล้วก็ยิ้มดีๆให้นะเออ เฮ้ยเอ้ยเป็นตาหักครับ
ค่ายอ้อเด้อพี่น้องค่ายอ้อค่ายอ้อสิ
ครับ ใช่โอ้ โอ้ยอันนี้ผมตั้งใจดีเลยครับมนนท์ ผมตั้งใจตั้งแต่มือพุ่นแล้ว แต่ว่าผมบ่ได้เอาให้เพราะว่าพอแล้วงานปุ๊บแบบตังมันตังยุ่งนะครับ ครับ เก็บไว้
โอ้ยล่ะก็นึกว่าแต่เว่าหยอกแหม่เพิ่นกระจานมาให้ล่ะอีหลีครบสุดพร้อมมาเทื่อนี้
บ่บ่ เออ
ขาดแต่เตา ขาดแต่เตา
เอ้ย เราเดี๋ยวไอ้ซื้อไอ้ที่หลัง
เราเว่า เราเว่าเล่นซื่อๆ
บ่
ก็สร้างว่าเป็นหยังค่ะ เพราะว่าอยู่เฮือนละถอดไข่แล้วกระทะละมันพัง
อ๋อเออ
แล้วล่ะจะไปเปลี่ยนขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็ใส่ได้ประมาณเดือนหนึ่งอยู่
เออ ได้ใช้ประโยชน์ โอ้ โอ้ยใส่โดนปานนั่นปะ เอาน้ำมันไม่ทอดเนี่ยบ่อีหล่ะ
ขอบคุณอายเด้อ